เราต้องรีบหาน้ำมันนะเติมให้ให้ไปไกลที่สุดแต่ว่าสิ่งที่ทำมืออ่ะปกคลุมแต่เราต้องหาหอนให้ได้เติมน้ำมันนะนั้นนะ ต่างๆให้ได้ ตะวันโอ้วันนี้เว้ยโอ้ยคุณลุกโอเคตอนเช้าสินะจะกินแล้วนี่อยู่กับใคร
นี่ก็กูอยู่รถไฟก็ได้นะ
<coughs> กินเปิดหีบ
มันดี
ไม่เปิดหีบเลยเหรอ
อันนี้ โอ้ ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะ
อันนี้มันไอ้เครื่องยนต์มันจะต้องใช้
น้ำมัน แต่ใช้เครื่องยนต์
เดี๋ยว
อยู่ใกล้ๆกับ แต่เราจะแหลกๆหน่อย เพราะเน็ตไม่ดีใช่ไหม
แต่กิมเก็บเอง
อีตูด พี่ก็พูด ตามมาคุณไปเลย
อันนี้เราจะอยู่ด้วยกัน อันนี้มันจะไป
ช้าจัง เฮ้ย
ถ้าหากเราถือท็อตมันก็จะช่วยเราไปได้ ให้ไกลขึ้น
เดี๋ยว โอเค
แต่เราก็ต้องใส่น้ำมันให้กับเครื่องยนต์พวกนายค่ะเอาหลอดไฟเราเติมเครื่องยนต์เองอันนี้มันยาก
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้
พี่เกม
อันหน้าไม่ต้องเติมมาไอมาให้ชอบประมาณสิบห้าพอ
เรามีไฟฉายเยอะเลยอ่ะ
เอ้ย ที่
ในตัวมีหกอันแล้วอ่ะ
กินก็มีเหมือนกัน
ห้าอันแล้วอ่ะ
เอาใครอ่ะ
โอเค เราอยู่นี่ก็ได้ เอ๊ะ โคตรง่ายเลย
ยิ่งเรายิ่งเติมน้ำมันเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งยิ่งได้ไปไกลเท่านั้น
นี่เราเอาไฟฉายใส่แบบนี้เลย โอ้มีอีก
ฟิวแต่ละอันจะไม่เท่ากันนะถ้าหาก อันประมาณ
เฮ้ย เฮ้ยอีกคนอ๋ออยู่ข้างบนหนึ่งอันน่ะ ด้านบนเนาะแล้วอยู่ด้านบนด้วยโอ้โห
เพราะเรามีเก้าอันแล้ว
ทางโน้นมีสองอัน เยอะ
ใส่น้ำมัน
โอ้โหไกล ไกลมากเลยพี่เกม
เราต้องใส่ให้เยอะ
เราเห็นกล่องเยอะมาก
ไปกินไปเก็บก่อน
เก็บกล่อง
เก็บก่อน
ไปไกลเท่านั้น
ได้
ไปเอาคูปอง
ช้าช้าไม่ต้องเอา
แต่มัน ไกลมากๆเลย
เฮ้ย อ๋อ
นายต้องอยู่ที่ที่ใกล้แสงนะมิฉะนั้นนายจะตาย
ใช่
เฮ้ยทีมเดินช้า
เออ รอรอด้วย ขึ้นขึ้น น้องไม่มีหมดทุกอันแล้วว่ะ น้องหมดตูดแล้ว
เฮ้ยมา
พี่กิมน้องหมดตูดแล้วอ่ะ
เรา มันไปเร็ว
พี่กิมน้องหมดตูดแล้วอ่ะ
ช้า
เนี่ย ทางด้านซ้ายมันจะบอกเราว่าเรามีน้ำมันกับ ไฟฉายกี่อัน ถ้าหากเรา
โอ้
สิบอันเราก็สามารถอยู่ได้นาน
พี่กิม
ไป
ตอนนี้เราไกลมากเลย
เออ
เราเรามาไกลมากเลย หนึ่งพัน
ไป
หนึ่งพันสี่ร้อย
หมดตัว
น้องมีไฟฉาย
ใส่
ให้น้องมีเครื่องยนต์ดีกว่า
นั่นแหละใส่น้ำมันเยอะเท่าไหร่มันยิ่งไกล
พี่โกโก้ ให้น้องมีเครื่องยนต์ดีกว่า
มันไม่ได้ช่วยอะไรมันต้องมีน้ำมันซะก่อน ใช่ไหม
โอ้มันไปแล้วเด้อ
พวกนายต้องใส่น้ำมันเยอะเท่าไหร่มันยิ่งไกลพวกนั้น และยิ่งเร็ว เยอะเท่าไหร่ยิ่งไปไกลใส่น้ำมันอีก
มึงไม่ต้อง
โอเคเราอาจจะไม่จำเป็นก็ได้
มึงไม่ต้องใส่แล้ว นี่ เรามาไกลเท่าไหร่มาไกลมากเลย
แล้วหินเท่าไหร่อ่ะ
เออใช่ นั่นแหละเราบอกแล้วไงใส่น้ำมันยิ่งเยอะมันยิ่งเร็ว
เฮ้ยมันตามมาไวมากคุณไป ฉันบอกเลยไม่ใส่ ฉันทำไมคนโง่
นั่นแหละใส่น้ำมันเยอะ
โอ๊ยฉันไปไม่ทันแล้ว
รถไฟมันยิ่งได้
มันกินเรานี่เลยเพื่อนเนี้ย
โอ้ย
ไม่รอเราเลย พี่กิมโคตรช้า
เอา
จะโดนกินแล้ว เด็กก่อน
ไฟเยอะ
เราเอ้ย
ไฟเยอะ
โอ้ย เพื่อนเอ้ย
ใส่น้ำมันยิง ยิงเร็ว ใส่รถไฟ
กระโดดกระโดดกระโดด
โอ้ย
จะได้แล้ว
พวกเราต้องถือไฟ ไฟฉายตลอดเวลานะฉะนั้นเราอาจจะกลายเป็นสุดเล่นสมอเล่นก็ได้
อึ๊บอึ๊บ น้องกลายเป็นรถไฟ
นั่นมันดื้อนั่นมันโทมัส นะโถ
เติร์ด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  เติร์ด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 
โอ้โห
พี่กัมพูชามีไฟฉายเยอะมากเลย
พี่มีสามสิบแล้วหนูล่ะ
ฉันมีหกสิบ
โอ้ย
พวกนายจะกดวิ่งได้ไหม
วิ่งได้เหรอ
เก้าสิบแล้ว
โอ้โหใครขึ้นไปได้
ไกลมากเลยอ่ะ
ไปบอก
หรือว่า
ได้ใช่มาช้า
สงสารพี่กิมอ่ะพี่กิมเดินช้า ขนาดเรายังใช้เลย เดี๋ยวน้องไปเปิดว่าหนึ่งก่อน
ไอ้ที่ว่าเครื่องเครื่องยนต์มันปั่นให้ล้อมันหมุนได้ไงโดยที่มัน โดยที่ตรงล้อมัน
ขอไปด้วยนะ
พี่กิมมันไม่ไม่กระเดิดเออแบบนั้นแหละ
เฮ้ยมีทีบ
มันถึงจะเร็ว
ใส่น้ำมันอีก
น้องมีหนึ่งล้านอันแล้วอ่ะไฟฉายอ่ะ
ใส่น้ำมันใส่
ไม่รู้จะเยอะไปไหน
นี่เรามาไกลมากตอนนี้สามพันแล้วแต่สปอนเซอร์ไม่รู้มากี่เม็ด
พี่เกีย ไม่รอเลย
ไปขวานะ
กูมาพูดไว้ กูเห็นลูกกระตามาแล้ว
โอ้ย โอ้
พี่กิมตายเหรอ
ไม่ตาย
เปล่า
อยู่ใกล้เอง
เปล่าแต่ไฟฉายพังใช่ไหม เร็วเลย
อะไร
ถ้าเปิดก่อนเนาะ
เออรอพี่กิมด้วยดิ
รอด้วยรถไฟนี่
พี่กิมเร็วๆเราตาย เฮ้ย โอ้ยน้องน้องเจ็บน้องเจ็บ น้องจะตาย พี่รอด้วย
ด้วยถือท็อตถือไฟฉาย
เราไม่ถือ เราอยู่ใกล้อยู่ พี่กิมกระโดดเลย ลิงกระโดดลิงกระโดด
ไม่ ไม่
นี่เรามีท็อตกี่ชิ้นเนี่ย
เรามีช้อนสามร้อยชิ้นแล้ว โอ้ย เจ็บเจ็ เจ็บจนวิ่งไม่ได้แล้วล่ะ
สี่เหรอ
น้องเจ็บ เพราะว่าทอสมันเยอะเกินไป โอ้ย ไปเล่นตัวหอย โอ้ พอชาร์จมีเยอะสามสิบร้อยล้านร้อยล้านร้อยล้านอันแล้ว ชาร์จเดินไม่ได้แล้วชาร์จต้องให้รถไฟมันเดินเอง
เติมเครื่องยนต์สิ
โอ้มันใกล้มาแล้วนี่ก็วัวมันใกล้มาก พี่กิมรีบรีบ
ฉันเก็บก่อนให้
กิมกระโดดเลยพี่กิม
มันกระมันกระโดดได้แต่มันกระโดดยาก
เกมมือเดียวเว้ยนะ
เอ้ยพี่กิมจะตาย เออ เออ
โอ๊ย
ไม่เติมเลยเหรอ
เราพยายามเติมอยู่แต่มันไปเร็วมาก นะ
บ๊ายบาย
ถ้าหากว่าไฟไฟมันดับมันสวยเลยนะ
เดี๋ยวฉันจะเอา อันนี้ พี่ผู้ชายเหรอ
ยัง ยังอยู่เลย
มันมาแล้วด้วย ฉันจะเติมฉันจะเติม ฉันจะเติม
โอ้ยไม่มีไฟอะ
ช่วยช่วย
เนี่ยไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่แก้ว
ขอขึ้นหน่อยนะ
โอเคก่อนจะมาถึง
ให้
กูพูดนาน เติมน้ำมันข้างในเติมไฟฉายกับคนไฟได้เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมัน มาเติม
เร็วขึ้นแล้ว
น้ำทัน
ฮะไปจิ้มไป
ไม่ได้ก็จะพันแล้ว
น้ำทัน
นายอย่ามัวแต่เก็บนะต้องเก็บด้านหน้าไปเก็บด้านหลังถ้าหากว่าเก็บที่เหลือนายตาย
ไม่เป็นไรอะ เพราะว่าจิมก็ตายอยู่ดีเหรอเพราะว่าเดินช้า ดีกว่า
แบบหนึ่ง
พี่กระบูอยู่บนรถไฟก่อนได้
คนที่
ไปเลย
อ้าว
พี่แก้ว มา พี่กระโดด
คนเจ็บนั่นได้เปรียบเหรอ
พี่กิมมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะมันอยู่กับพี่กิม
โอ้โห
โอ้ เพิ่มไปฉายก่อน โอ้ มันจะมา ดูเร็วสิ
เริ่มเพิ่นยนต์สิ
มันใกล้แล้ว มันใกล้มันอยู่ใกล้แล้ว มันอยู่ใกล้พวกเราแล้วเลยเลยเลย จะวิ่งหนีไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหนีหนีหนี
เพื่อนอยู่อยู่รอดยกเว้นหารถไฟมันพัง
อ้าว
โอ้ โอ้ โอ้
เอ้ย
ไฟไปอย่าง รถไฟไปอย่างเร็วอ่ะ
เติมเติมเยอะเหรอ
ทำไมไม่ไม่รอเพื่อนเลยรถไฟ ทำอย่างนี้กับพวกเราได้ยังไงอ่ะ ไม่น่ารักเลยอ่ะอุตส่าห์เป็นเพื่อน เพื่อนที่ตกกู
เติมน้ำมันให้
กูตายเหรอ
เปล่า
พัด
ไป
โอ้ฉันจะตาย
กินอยู่ขนาดพวก
โอ้ย
หัวนี้เปล่าวะ
โอ้ย
ไปอย่างเร็ว
หมดหมดหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ย โอ้ยจะตาย เก็บนี่ก่อน
โอ้ยเร็วมากเลย ไม่
ไม่กล้าไปอ่ะเดี๋ยวฉันก็ตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็สปอนใหม่ทหารเพื่อนยังอยู่
เฮ้ย
แต่ของหนูจะหาย
ของฉันจะหายเลย เดี๋ยวฉันต้องอยู่ตรงนี้ก่อน
รอด้วยอย่าเพิ่งเติมน้ำมันรอคุณด้วย
ฉันรออยู่ เอ๊ะจะกูจะตายอ่ะที่ก็คือคนนั้น
ฮะ
เดี๋ยวไปด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยหนูตกหนูตก
ช้าไปเก็บของเลย
ก็ไม่บอกก่อนดิ
มันลงตรงนั้นเนี่ย
แล้วฉันจะไปถึงแล้ว
ไปเก็บของด้วยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเปล่า แม่ลงไป
ไม่เป็นไรอะว่า
เรามาได้อยู่
ก็เกิด
โอ้ไปไม่ทัน
เดี๋ยวเราไป เติมน้ำมัน ช่วยกันถักช่วยกันถักปูนปูนไปอย่างรวดเร็ว
อ้าว เจ็บถอนเว้ย
ไปเร็วเกินรถไฟ ไม่น่าใส่น้ำมันเยอะ
เฮ้ย ปูนช่วยด้วย โอ้ยฉันจะตาย อยู่ด้วย อยู่ด้วยคนนี้
อืม
เดี๋ยวเรา
อยู่ด้วยคนที่
แต่สิ่งที่ว่าอะไรนั่นล่ะ
เฮ้ยตันได้ใช่ไหม
มดอะไร มดดันแดงเหรอ กูไป เอ้า ก็ไม่รอ
พอไหม
ไปละ มดดำแดงเหรอ
หยิบ เปิดเปิด
เออเออเออ
เปิดฝากผมให้
ตาย
หนึ่งหมื่นไหมเราจะถึงหนึ่งหมื่นไหม
ถึงดิ
หืนสิ
เออไป เอ้ย ส่งจัง
แล้วมา ทำการ เราช่วยกันซึ่งกันและกันเราใช้สามารถใช้ ครับ อ่า
ครับ
ไปก่อนนะ
แล้วแล้วอยู่กับน้อง แล้วอยู่กับน้อง
เฮ้ยถึงหมื่นหมื่นแล้ว
สู้
แต่วันหนึ่งมือไม่จบเลยนะ
Well,
Boy,
So if neither of us did it, then. Mario! Back by unpopular demand. Me! You have anything to do with this? Congratulations! Someone on the station, kids. Go ahead together while we were asleep.
โอเคไม่มีแล้ว โอเค
I can't talk right now. I can piss. Oh, no, no, no. I'm gonna I am not
โตมา
They have to shut down an essential health center. I am
เพราะว่ามันไม่ได้ใช้นานไง
No, let's go try a chance. Mario. All right, do your worst.
มีขอสิ
No use.
อ๋อเชื่อ อ๋อจริงอ๋อดูแลเชื่อเธออยู่ นี้เอง
Yeah, all right.
มาไปอย่างนะคลิปนี้จะเริ่มบ๊ายบาย